ถ่ายหรือยัง
เออเอาไว้เจ้าสิ
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
ไม่นักเลง
วันนี้วันที่สิบสี่เมษายน
ตัวก็มีเขาก็มี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ครอบครัวพ่อละมูลนะคะ ก็มาเรียกว่าส่งน้ำอวยพรนะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็คือพ่อนะคะ ในวันนี้ ครอบครัวของเรานะคะ มากันครบเกือบทุกคนเลยนะคะ มีพี่มีน้อง ขาดใครบ้างวันนี้ขาดน้องชายสองคนเนาะแล้วก็พี่สาวพี่ชายน้องน้องสาวน้องชายมากันครบนะคะ ตอนนี้แล้วก็มีหลานหลานหลานสะใภ้ใครเป็นหลานสะใภ้ยกมือขึ้น
ยกมือ
ยกมือ ใครใครยกมือขึ้นคนนี้เป็นใครคะ คนนี้เป็นใครคะ ค่ะ ก็ใครขาดใครนะคะ ก็ขอจงรู้ตัวไว้ด้วยที่ใครไม่มานะคะ
อันนี้ อันนี้ลูกเขย
อย่าบัง
โอ้ย
ใครไม่ได้มานะคะ ก็จงนะคะร้องไห้แงๆด้วยนะคะคราวหลังก็ต้องมาให้ครบนะคะ ครอบครัวของเราก็จะได้ครบทุกคนนะ ปีหน้าเจอกันนะ ปีหน้าต้องมากันครบทุกคนนะ เย้
จ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด